สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนกันนะฮะเอาละครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Legendary นะซึ่งในวันนี้นี่เราจะมารีวิว combo สุดเกรียนกันนะฮะคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ combo ผล Chop นะหรือว่าผลบาร์กี้นี่เองนะครับคู่กับผลฮอปปี้นะผลฮอปปี้นี่เป็นผลของเล่นนะซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะที่ผมเคยรีวิวแบบว่า Dark Fruit กับฮอปปี้นะอันนั้นคือโกงมากเลยนะฮะแต่ว่า combo นี้โกงกว่านะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าใครที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์มนะผมขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โบคุโด Roblox โลกูนไอกูนเอ็กแล้วก็ One Piece Legendary แล้วก็ชิโนบิไรนะแล้วก็มีการขายผลปีศาจของเกม One Piece Legendary ด้วยหากใครสนใจครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะเอาแล้วก็สำหรับการอัปเดตนะที่แบบว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปใช่ไหมตอนนั้นผมไลฟ์สดใช่ไหมนะฮะไลฟ์สดรีวิวแบบไลฟ์สดนะเดี๋ยววันนี้เราจะแบบว่าบอกให้ดูว่ากระเป๋ามันเป็นยังไงนะครับนี่ครับก็คือกระเป๋าเนี้ยราคานะครับมันอยู่ที่ประมาณ500เพชรนะเป็นกระเป๋าที่แบบว่าสามารถเก็บผลปีศาจได้นะแต่ว่า ID นี้ไม่มีนะเป็น ID ของน้องที่ให้ยืมมาขอบคุณน้องก๊อตบาบาน่ามากเลยนะก็นี่ครับก็มีกระเป๋าเก็บผลปีศาจมานะใครที่อยากจะดูก็ไปดูที่ไลฟ์ย้อนหลังได้นะที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะก็ อย่างที่2คือการแต่งตัวนะมันก็จะมีการแบบว่าเอาของมาเพิ่มเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่มันอยู่ที่ท้ายๆสุดเลยฮะ ของใหม่นี่มาประมาณ19ชิ้นนะครับนี่โอ้โหมีบ้องกัญชาของเนสโกะด้วย <laughs> บ้องกัญชาเหรอนะครับแล้วก็หมวกชอปเปอร์นะอันนี้คือแบบโอ้โห ราคาถูกมากเลยนะครับ220 บาทเอ้ยไม่ใช่ดิ220เพชรของเกมนะครับก็ซื้อเพชรได้ที่จากตรงนี้เลยนะ นี่ครับเพชรซื้อได้จากตรงนี้เลยเราซื้อ 1,000 โลนี่เราก็จะได้ประมาณ 1,000 เพชรถ้าเกิดว่าใครไม่มีตังค์ซื้อ 1,000 โลใช่ไหมมันสามารถแบบว่ามี 1,000 เพชรเนี่ย100 เพชรนะสามารถซื้อได้นะในราคา100 Robux ก็จะได้100 เพชรนะก็โหบอกเลยว่ามีหลายอย่างมากนะมีหมวกฟางด้วยนี่หมวกฟางราคา100แล้วก็ แว่นตาโดฟามิงโก้นะครับนี่ครับก็มีแค่นี้แหละนะ19 ชิ้นก็ไปซื้อกันได้ครับผมมาเดี๋ยวเราจะรีวิวกันเลยดีกว่านะว่ามันเป็นไงครับสำหรับ combo บาร์กี้กับผลฮอปปี้นะครับเดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูนะอ่ะคุณผู้ชมครับดูดีๆนะ คือเราจะปล่อยมือบาร์กี้ออกไปฮะ ปล่อยไปอย่างนี้นะ แล้วดูดีๆนะ เห็นไหม นะครับมันสามารถยื่นมือไปแล้วก็ทำการเตะตัวให้เขาเป็นของเล่นระยะไกลได้ด้วยนะ เป็นไงล่ะเฟี้ยวไหมเฮ้ยเดี๋ยวกลับร่างให้เขาเป็นคนก่อนนะนี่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 ดูอีกรอบนึงครับ แต่นี่เป็นไง โจมตีระยะไกลครับโอ้โหสุดยอดนะฮะเป็น combo ที่แบบว่าเกรียนกว่า Dark Fruit กับ Hoppy กันนะครับที่ผมเคยรีวิวเนี่ยนะครับนี่โคตรเกรียน มาแต่ว่าผมจำปุ่มก็ไม่ค่อยได้ว่ะน้องก็ตั้งปุ่มอะไรวะ <laughs> เฮ้ยเขาตั้งปุ่มอะไรวะเดี๋ยวขอแบบปรับปุ่มก่อนดีกว่านะงงโอเค โอเคก็แบบว่านี่ครับ อย่างนี้เลยนะป๊าบเตะให้เขาเป็นของเล่น แต่อย่างนี้เอ้ากูจำปุ่มไม่ได้นี่ <laughs> โอเคก็แบบว่าเตะจากตรงนี้ก็ได้นะคู่ต่อสู้ก็ไม่รู้นะว่าเราทำการเตะตัวเขานะมันเป็นคอมโบที่บอกโคตรเกรียนนะ แต่นี่ เตะระยะไกลก็ได้ครับคุณผู้ชมครับดูดิโคตรเกรียนนะโอเคเดี๋ยวเราจะออกไปเกรียนคนนอกเซิร์ฟกันดีกว่านะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าต้องหัวร้อนกันแน่ๆนะ <laughs> ฮ่าฮ่า เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราได้มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาธรรมดากันนะครับนะก็จะแบบว่ามีคนเต็มไปหมดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเตะให้เขาเป็นของเล่นก่อนเลยนะครับเราจะยังไม่ใช้พลังที่แท้จริงนะครับ นี่ครับเราจะยังไม่ใช้พลังที่แท้จริงนี่ไงกลายเป็นของเล่นให้หมดซะ แล้วก็ลงน้ำไป <laughs> นี่มองหน้าเลยมองหน้าเลยฝากไว้ก่อนเถอะมึง <laughs> โอเครีบเอาคืนซะเฮ้ยตรงนั้น vampire fruit ว่ะ vampire fruit นะแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก <laughs> เตะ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 เฮ้ยเตะไม่โดนวะ โดนยังโดนยัง ไปไหนแล้ววะ ก็คือแบบว่าผมมองไม่เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยน่าจะแบบว่าคลาดสายตาไปไหนก็ไม่รู้นะ ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นเร็วจริงๆเลยน้ำมันเนี่ย โอเคล่ะคุณผู้ชมครับตรงนี้มีใครจะเอาคืนไหม <laughs> มีใครจะเอาคืนผมไหม มันต้องมีดิมันต้องมีเฮ้ยนี่ เตะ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  <laughs> เตะเตะเตะเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยโคตรเกรียนเลยว่ะเฮ้ยใช้บาร์กี้เหรอนี่อีกคนเอาอะไรจะฆ่าเหรอจะฆ่าไป ลงน้ำไปซะ มานี่ไปไหนไปไหนไปไหนมันเราอะไปไหนไม่เชื่อกูอะ แต่ <laughs> ไอ้นี่จำได้นะนี่คนดูเรานะ <laughs> โอเคน้องพี่มาเกรียนแค่นี้แหละแต่พี่ก็จะไปแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยกวนตีนชิบหายเลยคอมโบนี่นะโอเคไปละไปละไปละเจอกันใหม่ แหม เอาแหละทุกๆคนทุกๆท่านตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟกันที่เรียบร้อยนะโอ้โหบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นี่คนเยอะมากเลยนะโหมีฟีนิกซ์ด้วยนะต่อให้มึงจะใช้ฟีนิกซ์หรือว่า Dark Fruit กูละมึงก็ต้องโดนโค่นด้วย combo นี้ <laughs> โอเคอะไรเฮ้ยพิตตี้ว่ะเฮ้ยน่ารักจังเลยนะไอ้เหี้ยนี่เป็นผู้ชายไม่ต้องมาเนียนโอ้โห ไม่ต้องมาอ่อยเลยนะเป็นผู้ชายเนี่ย ไหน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 นี่ไงแต่ไอ้บทเอ้าเฮ้ยนี่ก็ใช้ของเล่นเหมือนกันเลยเหรอ <laughs> เข้าท่าเข้าท่าไหนพี่นี่กะเก่งนักหรอฮะเก่งนักหรอ เก่งนักหรอนี่ไง <laughs> อะไรอีกอะไรอีกมองหน้าไปเลยมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอ นี่ไง เอาฟันนี่ฟันนี่ฟันไม่เข้าหรอกฟันอ่ะเมื่อกี้ใครจะฟันวะ ฟันอยู่ไม่เข้าหรอกเอาเฮ้ยมันฟันเข้าได้ไงมันเตะเหรอไอ้แค่นี้เล่นแรงนะเล่นแรงนะเราอะฮะอะไรมองหน้ามองหน้าพี่โก ลงเฟียวเอาไอ้แค่นี้เผลอไปกดให้เขากลับร่างซวยละ <laughs> ซวยละเย็ดเข้ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็จะบอกก่อนเลยว่าผลบาร์กี้นะมันมีสูตรลับของมันนับในการเดินทางนะก็คือแบบว่าเรากระโดดแล้วก็แดดขึ้นฟ้าไปนะ นี่คอยดูนะ แดดขึ้นฟ้าไปอย่างเดียวเลยฮะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะดาบ 80,000 กันนะโอเค นี่ครับมันมาอย่างไวเลยครับดูดินะฮะเพราะว่ามันเห็นไหมมันขับรถมาทางอากาศอะเห็นไหมมันสไลด์ไปทางอากาศเนี่ยมันเลยแบบว่าเดินทางไวเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะแซมกันแบบเร็วๆกันเลยนะ เนี่ยก็แบบว่าเล็งขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลยนะนี่ อย่าไปมองอย่าไปมองพื้นนะเราต้องเล็งขึ้นฟ้านะให้มันแดดไปนะครับ โอเคเนี่ยใกล้จะถึงเกาะแซมแล้วว่าดูดิโคตรเร็วนะครับ น่ะ โอ้โห โคตรไวเลยครับการเดินทางของผลชอบนะ ว้าวนี่เป็นไง แม่ขับรถทางอากาศได้ด้วย <laughs> เฮ้ยไม่มีใครสู้ด้วยเลยว่ะเซ็งจัง เตะแม่มเลย <laughs> เอาตายซะงั้นเฮ้ย โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอมโบนี้นะบอกเลยว่ามันเกรียนมากๆเลยนะโอเคก็แบบว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า